สวัสดีครับวันนี้พามาดูการประกอบมาลัยนาคนะครับ ขั้นตอนแรกตอนนี้ก็กำลังร้อยมาลัยกลมดอกรักนะครับ โดยจะร้อยชั้นแรกให้เป็น 5 แถวนะครับ ต่อไปก็เป็นสับวาง ของ ชั้นล่างนะครับ แล้วก็ร้อยสับวางไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ กะระยะให้เท่ากันนะครับ แบบนี้เราจะร้อยมาลัยกลม ก็จะมีความยาวที่ 17 เซนนะครับร้อยแล้วก็รูดใส่เชือกไว้ อันนี้จะเป็นมาลัยซี่คุณหญิงนะครับ สีเหลือง แต่ตามาลัยก็จะเป็นกระเมงผ้านะครับ พอเราเตรียมมาลัยซี่คุณหญิงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการเตรียมอุบะนะครับ อุบะจะเป็นดอกข่าสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ร้อยกีบ รักลงมาแล้วก็ร้อยดอกชบากีบดอกชบาลงมาแล้วก็ดอกรักนะครับ ตามขนาดที่เตรียมไว้ อันนี้ก็เส้นยาวสุดก็จะเป็นดอกรัก7ดอกนะครับ ก็จะได้แบบนี้รูดใส่เชือกฟาง ได้อุบะเสร็จแล้วก็มาเข้าเป็น อุบะผู้นะครับ เส้นกลาง1เส้น แล้วก็เส้นที่2ก็เป็นอุบะ5เส้นนะครับ แล้วก็เส้นรอบนอกชั้นที่3ก็จะเป็นอุบะ จำนวน8เส้นนะครับ แล้วก็มาเรียง ให้ได้รอบวงความ ชิดกันพอดีนะครับ จากนั้นแล้วก็ใช้เชือกได้สีขาวเนี่ยเส้นเล็กๆมัดนะครับ ไม่ให้อุบะแตก นำอะไรที่เตรียมไว้นะครับนำมามัดเข้าพวงนะครับ อันนี้จะเป็นโซ่2ชั้นโดยที่มัดดอกรัก กลมก่อน แล้วก็มัดตัวมาลัยซีกนะครับ เข้ามา แล้วก็มัดทีละชั้นทีละชั้นนะครับ อันนี้มัดเสร็จแล้วก็วางมาลัยทับลงไป มัดให้แน่นแล้วก็ตัดเชือกออกนะครับ อันนี้จะเป็นโซ่2ชั้น อันนี้เส้นที่2นะครับ นี่แล้วก็มัดเหมือนกัน เชือกเราต้องทิ้งไว้ให้ยาวหน่อยนะครับ เวลาเรามามัดเราก็จะได้สะดวกนะครับ มัดมาลัยกลมแล้วก็มาลัยซี่รักคล้องด้วย แล้วก็มัดขึ้นมาในชั้นที่2นะครับ นี่แล้วมัดทีละขั้นทีละขั้นนะครับ เราจะได้มัดสะดวกแต่ต้องมีคนจับให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการมัดและมาลัยเราจะไม่หลุดนะครับ ต่อไปเราก็มามัด อุบะผู้ต่อกันโดยใช้ ตัว ข้อรัก มาขั้นกลางนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโบทองนะครับ นี่เราก็จะได้มาลัยนาคขนาดใหญ่แล้ว ตอนนี้ก็คือคล้องนาคแล้วนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ